สวัสดีครับ ก็มีเพื่อนๆถามกันเข้ามานะครับ ว่าเฮ้ยเราทำงานประจำเนี่ยเราไม่มีเวลานะครับ ไม่มีเวลาดูหน้างาน ไม่มีเวลาหาลูกค้า แล้วเราจะทำยังไงนะครับ เราสร้างบ้านขายได้ไหมถ้าเราไม่มีเวลาเนี่ยเราทำงานจันทร์ถึงศุกร์หรือไม่จันทร์ถึงเสาร์วันอาทิตย์หยุดวันเดียวอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะยกเคสตัวอย่างของผมแล้วกันเอาเป็นลูกศิษย์แล้วกันนะ <laughs> ก็คือมีคนมาเรียนนะครับ แล้วก็ทำงานประจำนะครับ ทำงานประจำก็ได้คุยกันนะครับ ก็ถามเขาว่าเฮ้ยแล้วไม่ได้ทำงานแบบว่าไงอ่ะ คือเขาทำงานที่กรุงเทพนะครับ แล้วก็ สร้างบ้านขายเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดนะครับ อาจจะไม่ใช่ไกลมาก อาจจะวิ่งไปประมาณ100 โลอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คุยกันนะครับ ผมก็ถามวิธีจัดการบริหารของเขานะครับ ว่าทำยังไงเขาก็บอกว่า ในเรื่องการดูงานเนี่ยนะครับ ในเรื่องการดูแลงานเนี่ย เขาก็จะให้ผู้รับเหมาเนี่ย สมมติจะเท footing ก็ให้ผู้รับเหมาถ่ายรูป footing มานะครับ ถ่ายรูปมา แล้วก็ดูในรูปเอาอะไรเงี้ย เทคานก็ดูอะไรเงี้ย และทุกๆอาทิตย์นะครับ เขาก็จะวิ่งกลับไปดูหน้างานนะครับ เขาหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ วันศุกร์ตอนเย็นเขาก็จะวิ่งกลับไปดูนะครับ เพราะว่าเขาอาจจะมีเป็นบ้านเกิดที่นั่นนะครับ ก็ได้กลับบ้านด้วย ได้กลับไปนอนบ้านด้วย แล้วได้ดูหน้างานด้วยอะไรเงี้ยนะครับ ก็เสาร์อาทิตย์ก็จะวิ่งกลับไปนะ ไปดูหน้างานว่าเฮ้ยมันโอเคไหมมันถูกต้องไหมอะไรอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ทำแบบนี้ตลอดเลยครับ สร้างหลังแรกเสร็จขายได้ หลังที่สองก็เริ่มสร้างเสร็จขายได้ ก็ทำแบบนี้ตลอดเลยนะครับอ้าวแล้วเรื่องลูกค้าล่ะผมก็สอบถามครับเรื่องลูกค้าทำไงนะครับ เรื่องลูกค้าทำไงก็เขาก็บอกง่ายๆนะครับว่า เรื่องลูกค้าเนี่ยมันไม่ได้เยอะแยะอะไรขนาดนั้นจริงนะครับ เราไม่ได้แบบ ต้องมาพาลูกค้ามาดูทั้งวันทุกวันอันนี้เรื่องจริงนะครับ ของผมเนี่ย อาทิตย์หนึ่งนะก็ลูกค้าเนี่ยเขาก็จะว่างเสาร์อาทิตย์เหมือนกันนะครับเสาร์อาทิตย์เนี่ยผมก็อาจจะต้องทำตัวให้ว่างไม่ไปเที่ยวไหนนะ <laughs> แล้วก็รอลูกค้ามาอะไรเงี้ยของเขาก็เรื่องลูกค้าเนี่ยลูกค้าก็ว่างเสาร์อาทิตย์ส่วนใหญ่จะวันอาทิตย์ด้วยซ้ำนะครับเขาก็ว่างวันอาทิตย์เหมือนกันเราก็มาวันอาทิตย์นะครับแล้วเราก็พาลูกค้าเดินดูอะไรอย่างนี้นะครับหรือไม่ถ้าเราไม่ว่างจริงอย่างผมเนี่ยบ่อยเลยนะ <laughs> ผมยังไม่มีเซลล์ไม่มีอะไรไง แล้วก็ไม่ว่างจริงนะครับลูกค้าก็พี่ดูเองเลยนะครับ ผมส่ง location ให้ก็พี่เนี่ยมาดูหน้างานเลยครับแล้วก็โทรคุยกันก็ได้อะไรแบบนี้เรื่องลูกค้านะครับถ้าสนใจยังไงก็ เดี๋ยวผมเช็คเครดิตเบื้องต้นให้อย่างงู้นอย่างนี้ นะครับประมาณนี้ แล้วเรื่องการ เช็คเครดิตเหมือนกันนะครับเช็คเครดิตนะครับผมก็ถามนะครับถามว่าเอ้ยแล้ว ธนาคารมันเปิด จันทร์ถึงศุกร์เนี่ยแล้วเราจะเช็คเครดิตให้ลูกค้ายังไงนะครับเขาก็บอกว่าผมก็ ไปวันเสาร์อาทิตย์นี่แหละเพราะว่าห้างเนี่ยที่ผมอยู่เนี่ยมันมีธนาคารนะครับที่เปิดอยู่ในห้างอยู่อะไรประมาณนั้นเราก็สามารถจะ เช็คเครดิตได้นะครับวันเสาร์อาทิตย์เราก็ไปเช็คเครดิตให้ลูกค้าได้แล้วมันก็เหมือนเดิมนะครับมันไม่ได้เยอะแยะอะไรขนาดนั้นนะครับบ้านหลังหนึ่งเนี่ยผมว่าลูกค้าเนี่ย ไม่ 2-3 คนเนี่ยน่าจะโดนสักคนหนึ่งแหละนะครับก็เช็คแค่ 2-3 คนแค่นั้นเองแล้วเราก็สามารถเช็คเบื้องต้นได้เลยนะครับเช็คเบื้องต้นได้เลยคือไงถ้าลูกค้าเงินเดือน 20,000 เนี่ยนะครับถ้าผ่อนรถคันหนึ่งนะถ้าผ่อนรถคันหนึ่ง 7-8 พันเนี่ยไม่ต้องเช็คนะครับ <laughs> ไม่ผ่าน <laughs> ต้องหาคนกู้ร่วมมานะครับหาคนกู้ร่วมมานะครับก็ต้องมีสลิปเงินเดือนมีอะไรเหมือนกัน นะครับมีภาระมีอะไรไหมเนี่ยเราสามารถเช็คเบื้องต้นได้เลยนะครับถ้าบ้าน2ล้านไม่เกิน2 ล้าน 4เนี่ยเงินเดือน 20,000 อ่ะกู้ได้นะครับ เงินเดือนบวก OT บวกอะไรเงี้ย กู้ได้ถ้าเงินเดือน 20,000 นะแต่ถ้าเงินเดือน 20,000 รวมแล้ว 20,000 มีค่ารถเกือบหมื่นเนี่ยไม่ต้องคุยกู้ไม่ได้นะครับต้องปิดรถก่อนหรือไม่หาคนกู้ร่วม ประมาณนี้นะครับเนี่ยเราก็เช็คเบื้องต้นได้เลยนะครับพอเราเช็คเบื้องต้นเฮ้ยน่าจะผ่านเว้ยน่าจะไปได้เราก็ไปเช็คที่ธนาคารอีกทีหนึ่งนะครับ ก็สรุปก็โอเคผ่านไปได้อ้าวแล้วถ้าธุรกิจส่วนตัวทำไงธุรกิจส่วนตัวเนี่ยยากบอกได้เลยครับเช็คยาก ไปธนาคารเขาก็เช็คให้เบื้องต้นคร่าวๆเขาไม่การันตีอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะว่า ธุรกิจส่วนตัวเนี่ยเป็นอาชีพที่ค่อนข้างสวิงนะครับก็กู้ได้นะครับแต่แรกๆเนี่ยผมจะไม่เอาเลยถ้าจองแบบตอนสร้างบ้านเสร็จอย่างเงี้ยนะครับถ้าธุรกิจส่วนตัวเนี่ยผมจะค่อนข้างบายนะครับจะเน้นหาลูกค้าประจำอย่างเดียวเลยนะครับแต่ถ้าบ้านสร้างเสร็จแล้วเอ้ยมีลูกค้ามาเป็นธุรกิจส่วนตัวสามารถยื่นกู้ได้เลยพร้อมยื่นกู้ได้เลย มีโอกาสน่าจะผ่านสูงเนี่ยผมลองนะครับถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวนะครับแต่ถ้าบ้านกำลังสร้างนะครับเราเปิดจองตอนกำลังสร้างอยู่เนี่ยธุรกิจส่วนตัว ก็จะไอ้นี่หน่อยจะบายๆหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับอยากจะบอกว่าเอ้ยมันทำได้นะครับไม่ว่า เราทำงานประจำอยู่นะครับไม่มีเวลานะครับมีเวลาเฉพาะเสาร์อาทิตย์เราก็ทำได้แล้วถ้าไม่มีเวลาสักวันหนึ่งเลยล่ะ <laughs> นะครับอันนี้ก็ยากหน่อยนะครับ แล้วก็เรื่องลูกค้าเนี่ยเราก็สามารถฝากช่างไว้ได้นะครับผู้รับเหมาก็โอเคอยู่แล้วนะครับลูกค้ามาดู ช่างผู้รับเหมาเขาก็จะบอกรายละเอียดนู่นนี่นี่นั่นนั่นให้ของผมก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันนะครับก็ทำได้ครับทำงานประจำก็ทำได้โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ